เผ็ดแล้ว อืม เติมฝรั่งก่อนเผ็ด ช่วงนี้ที่บ้านนอกเราผักถูกนะ ซื้อแค่ห้าสิบบาทนี่แถมอีกยี่สิบเลยอะเพราะว่ามันขายไม่ค่อยออกเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ คนเขาเขาก็เข้าใจ แต่ว่าที่เห็นอาจารย์เนี่ยไม่ได้ซื้อนะของบ้านเจ้าของมีบ้านตัวเองมี ไม่ต้องซื้อ มะกอกก็มีเอง มะนาวก็มีเอง ปลูกไว้อีกห้าสิบต้นนะมะนาว อีกสามอีกสองปีเก็บได้ นี่ก็เต็มตู้แล้วเพราะสวนข้างบ้านเขาขายไม่มีคนมารับเนาะก็เลย ไปเก็บมา ว่าจะมาทำน้ำมะนาวบ้างอะไรบ้างเล่นไปเรื่อยเฉย แต่ถ้าเป็นไปได้อยากจะคั้นเก็บอยู่นะ อยากคั้นเก็บไว้อร่อย ทำน้ำมะนาวแจก ที่บ้านตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีงานการทำ กำลังหัดกรีดยางเดี๋ยวจะไปกรีดยางหาเงิน ความงกเข้าสิง อืมอร่อย ดำเป็นหาดเลยอะตอนเนี้ย แทบจะตากแดดทุกวัน ตอนคืนนี้ถ้าไม่ยิ้มถ้าไม่แยงฟันหรือว่าไม่เหลือกตาปอกแรกปอกแรกนี่ไม่เห็นแล้วนะมืด ว่าจะไปเก็บกระถินมาเพิ่ม กระถินมันหมดก่อนเขาพม่าเก็บหมด เก็บสดน้ำก่อน อร่อย มาเด้อ มะกอฟรี มะนาวฟรี ผักหาเก็บเอาตามข้างทาง บ้านไหนปลูกก็เดินไปขอเขาเอา พี่น้อง ถ้ามาได้นะ <laughs> เขาปิดด่านหรือเปล่าตอนเนี้ย ดูก่อนนะ น้ำส้มตันเนี่ยสดแดงเดี๋ยวสำลัก เริ่มเผ็ด ใส่พริกเกือบสิบเม็ดเลย เดี๋ยวว่าจะทำคลิป สำหรับ มือใหม่ เขาเรียกว่าเขาอะไรคนที่ไม่เป็นกรีดยางเลยเนาะ แล้วก็จะไปหัดกรีดยางหัดกรีดไปด้วยเขาจะคนที่เขาอยาก จะฝึกกรีดครั้งแรกความรู้สึกเราจะเป็นยังไงเนาะ ผมเองก็ซื้ออุปกรณ์มาได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเตรียมแล้วเนาะเตรียมไปสั่งป่ายางแล้ว เตรียมไปสางป่ายางเพื่อเตรียมกรีด เพื่อเปิดหน้ายางแล้วก็กรีด แต่ตอนที่ไปฝึกเนี่ย ฝึกกับต้นเปล่านะมันมัน มันฝึกไม่ยาก แต่เราแค่ต้องฝนมีดให้คมเท่านั้นเองเนาะอืม ทำไมมันก็ยิบตาอย่างเงี้ย เหมือนจะเผ็ด แซ่บ <coughs> หิวด้วยแซ่บด้วย อืม อืม ชะอม ตำแบบบ้านๆไม่หรูหราอะไรมากมายมีอะไรก็ใส่ ส่วน แก้วมังกรกับฝรั่ง ที่บ้านมี ไม่ต้องซื้อ หาเก็บเอาแถวบ้านนี่เนี่ย ไม่ต้องตำหรูตำหรา อืม จะหมดแล้วทุกคน อร่อย สดน้ำส้มตำระวังสำลักนะ เผ็ด เดี๋ยววันหน้าจะไปหาของเปรี้ยวมากินให้ดู ไม่รู้ที่ต้นนี่ มันหมดหรือยังมะม่วง แต่น่าจะที่มีมะขามแน่นอน หมดแล้วเนี่ย ต่อไปขอปิดท้ายด้วยผลไม้กันนะเริ่มเผ็ด อือหือ อืม แล้ว ปลูกเองที่บ้านเนี่ยปลูกเองที่บ้านเนาะมีทั้งสีขาวสีแดง หวาน แล้วเขาก็เป็นพันธุ์ใหญ่ด้วย พันธุ์ที่แบบ พันธุ์ใหญ่ที่เขา เอาไปขายลูกละเท่าไหร่อะลูกละยี่สิบห้าบาทนี่แหละ ปอกมาแล้ว อร่อย ฝรั่งเขากรอบ ละลายในปากเลยทุกคนในแก้วมังกรปลูกเอง ออร์แกนิกแท้โอ้จะเข้าปากกูแหละ อ่ะโอเคเนาะวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเด้อเนาะเอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้าทุกคน